ให้ดูที่ออฟเราจะให้ออฟครับออฟ เป็นคนดักข้างหน้านะครับ เพราะว่าเที่ยวนี้มันไม่เหมือนประเทศอื่นตอนนี้ ประเทศเราตอนนี้ครับเก็บนะครับเหงื่อตัวเองนะครับ เราตั้งใจครับตั้งใจสงสัยครับ
ดีใจครับที่ได้มาร่วมกับทีมจากสารคามแล้วก็หลายๆจังหวัดครับ
ซึ่งวันนี้ทางทริปของเรา MCC Thailand จะได้พาเพื่อนๆสมาชิกเข้าไปเที่ยวชม นครวัดนครธมที่เสียมเรียบครับ ฝน ได้โปรยปลายมาตั้งแต่เมื่อคืน จนณเวลานี้ครับยังตกอยู่ ซึ่งขบวนเรากำลังจะเริ่มเดินทางกันแล้วครับ นะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทจากจุดนี้จุดแรก จากนั้นเราก็จะมุ่งหน้าเข้าเสียมเรียบกัน ซึ่งจะผ่านนครวัดด้วยในช่วงเช้าในช่วงเย็นนะครับ ซึ่งคิดว่าวันนี้น่าจะเจอฝนทั้งวันครับ ยังไงติดตามครับ
ประมาณ 150 กิโลก็ จุดแรกไปที่ผ่านผมว่าจะผ่านเมืองอลเวงก่อนอลเวงเป็นอำเภอหนึ่งเนาะผ่านไปปุ๊บเนี่ยก็เราทานข้าวเที่ยงที่สแรนอยนะครับสแรนอยมีห้องน้ำมีข้าวเที่ยงเราจะเป็นแบบอาหารราดง่ายๆนะครับผมจะมีจุดเตรียมที่ทานอาหารได้นะครับ ก็การเดินทางสำหรับประเทศกัมพูชาเนี่ยเราขับเลนขวาเนาะหลายท่านก็คงได้ไปมาแล้วเนาะก็ขับได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขี่ตามเราเป็นระยะระยะ
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับชาว MCC mahasarakham cycling club วันนี้ เราจะพาท่านท่องแดนมหัศจรรย์กัมพูชา ตามพวกเรามาเลยครับ เราผ่านด่านถาวรที่ด่านช่องสะงำอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ มุ่งหน้าผ่านช่องจวม อำเภออลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชา ประมาณ 17 กิโลเมตร เราก็มาถึงอำเภออลองเวง เมืองนี้อดีตเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของเขมรแดง ก่อนที่จะพ่ายแพ้แก่กองกำลังทหารรัฐบาลสมเด็จฮุนเซน ถนนสายนี้ เป็นเส้นทางโบราณ จากเมืองพระนครสู่หัวเมืองต่างๆ เช่น เขาพระวิหาร ปราสาทวัดภู และหัวเมืองอื่นๆในประเทศสยาม
วันนี้อากาศดีมากครับเหมาะกับการปั่นมากเลยครับ ใครไม่มาทริปนี้เสียใจด้วยนะครับ บรรยากาศสุดยอด
ออกมา โอ้โหจะพี่ตะบันปั่นกันไปไหนไม่รู้เนี่ย
สุดยอดครับ บรรยากาศ ยอมรับเทวดา เพิ่นอธิษฐานให้มื้อนี้ปั่นฮอดไสก็ฮอดกันล่ะครับมื้อนี้โอ้แต่ว่าสุดยอดอีหลี ครับชุ่มเย็นชุ่มเย็นครับ
เอาเลยครับปฏิยังปฏิขอบคุณมาก
80 กิโลเมตร ถึงหมู่บ้านสะแลนอย อำเภอวาริน จังหวัดเสียมเรียบ ได้เวลาพักรับประทานอาหารกลางวันพอดีครับ
เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเนี่ยนะผมจะไม่มีแล้ว
โอ้วันนี้เหนื่อยมากเลยครับ ตอนเช้าดีฝนตก กินข้าวเสร็จแล้วหมดแรงเลยครับไปไม่ได้เลย <laughs> ปวดขาแล้วครับตอนนี้
ข้างหน้า ลูกถัดไปครับ อีกลูกหนึ่ง
โอ้ยรถนี่ก็หนักขึ้นหนักขึ้นแต่ว่าอากาศดีดี แต่ว่ายังอีกเขาก็ได้ครึ่งหนึง เหลืออีกครึ่งหนึง
ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมทริปนี้กับMCC อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นทริปที่สนุกวันนี้อากาศดีมากครับ บรรยากาศดี ยังนึกถึงอดีตที่เคยไปวังเวียงครับ บรรยากาศนี้เลยครับ ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับ
ผู้คนที่อาศัยแถบนี้เป็นกลุ่มออสโตรเอเชียติก มีรูปร่างเล็ก มีภาษาพูด ภาษาเขียนเป็นภาษาเขมรครับ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ต้นไม้ที่ถือเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติ คือต้นตาลครับ ด้วยประโยชน์ของต้นตาลที่สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หัตถกรรม ผลิตน้ำตาลและน้ำตาลเมา ซึ่งเป็นความต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก
ตอนนี้เราเข้ามาถึงบริเวณของ เขตนครวัดนครธมนะครับ มันเป็นเขตเขาเรียกว่าอังกอร์ลิมิตครับในเขตนี้ อีกประมาณ 20 กิโลเมตร เราก็เข้าถึงนครนครธมนะครับ ช่วงนี้ เราผ่านมาที่วงเวียนจุดนัดหมายของเรา มาสนุกมากครับตอนนี้ไม่มีอะไรมาก กล้ามเนื้อเพิ่งเข้าครับขอบคุณมากครับ
สนุกมาก เรื่อยๆ ปั่นได้เรื่อยๆ ค่ะ
โอ้สนุกมากเลยครับ มีโอกาสต้องมาอีก
เป็นทริปที่ประทับใจที่สุด แล้วก็ทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกัน ถึงแม้จะเหนื่อยบ้างแต่ก็มีความสุขครับ
แต่เป็นทริปที่ประทับใจแล้วก็สนุกมากนะครับ แล้วก็จะขอร่วมกับ MCC ไปตลอดนะครับ ไม่ว่าทริปไหนที่จัดขึ้นจะขอไปร่วมนะครับผมขอบคุณครับ
ขณะนี้เราที่เมืองเสียมเรียบนะครับ ก็เป็นเมืองที่เราจะมาชมอังกอร์วัดอังกอร์ธมกันที่นี่นะครับ ภายในเมืองนะครับค่อนข้างสะอาด แต่จะขวักไขว่ด้วยรถราค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คงจะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับคนที่ปั่นจักรยานนะครับ
การจราจรสนุกมากครับ ถ้าท่านเคยไปเวียดนามจะเหมือนเวียดนาม การปั่นจักรยานหรือการขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถเป็นการวัดใจทั้งนั้นนะครับ ว่าคือไฟดงไฟแดงไม่สนใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสนใจ
สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีก็เป็นวันที่2ครับในการเดินทางของทริป นครวัดนครธมตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป ซื้อตั๋วเข้าชมครับ เพื่อที่วันนี้เราจะเข้าไปที่นครวัดนครธมปราสาททั้งหมดนะครับ
ที่ปราสาทนครธมนครวัด อันนี้เป็นผังบริเวณที่เรามอง เบิร์ดวิว เห็นทั่วไปแต่ตอนนี้กำลังจะซื้อตั๋วตรงจุดขายตั๋วก่อนครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ปราสาทบายนครับ ซึ่งเป็นปราสาทที่ นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสบอกว่ามี 10 20 30 40 50 แล้วก็เป็นร้อยร้อยหน้าหน้าพันพันหน้า
ปราสาทบายน เป็นปราสาทหินของอาณาจักรขอม ตั้งอยู่กลางนครธม สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เมื่อราวปีพุทธศักราช 1724 ถึง 1763 หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงด้านศาสนาและความเชื่อหลายครั้ง อาคารและปราสาท จึงถูกสร้างสลักภาพใบหน้า หันสี่ทิศ ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู และ พุทธศาสนา
จนไม่มีปราสาททั้งอันแล้วทุกคนก็เลยสร้างหินลาดมาเป็นเหมือนภูเขา เขาไกรลาสนะครับนั่นแหละก็อันนี้คือการจินตนาการเหมือนเนี่ยยนยอดสวรรค์นะครับ
ครับ
ก็ในการก่อสร้างคือจะมีดินอยู่ข้างในดินปุ๊บมาหินศิลาแรงก่อนประกบเข้ามาเป็นโครงร่างโครงสร้าง
ครับ ครับ
จากนั้นปุ๊บก็เสร็จทางปุ๊บก็เอาหินทรายนี้มาจากภูเขา
อือฮึ
ภูเขานี่ก็ประมาณส่วนใหญ่เป็นมาจากพนมกุเลนห่างจากนี้60 กิโล
ครับ
นะครับส่วนศิลาแรงเนี่ยเราจะมองไปเห็นบารายตะวันตกบารายตะวันออกซึ่งความกว้างของบารายคือ8 คูณ 2.7 กิโลเมตร
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมานะคะ
มีความรู้สึกเหมือนกลับมาบ้านเก่า
ล่าสุดก่อนจะถึงนู้นอันนี้เรียกว่าที่ประทับของกษัตริย์ แล้วเลยไปด้วยว่าคุกขี้เลื้อน เป็นการตัดสินคนถ้าใครทำผิดให้อยู่คุก นี่เป็นคุกนะฮะด้านซ้ายสุดเลยนะครับ ถ้าเราเดินลงไปครั้งนี้เรามองย้อนกลับมานะครับเราจะเห็นช้าง เนี่ยฮะรูปแกะสลักช้างตามระเบียงช้างทั้งหมดเลยเยอะมากนะครับซึ่งหมายความว่าช้างเนี่ยมีบทบาทสำคัญในยุคของอดีตนะครับถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติไม่ว่าจะเป็นช้างประทับของกษัตริย์หรือช้างไว้ใช้งานช้างสร้างปราสาทเนี่ยมีบทบาทสำคัญที่สุดเพราะว่าช้างอย่างปราสาทที่เราเห็นอลังการมากมายน่ะหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยโดยใช้แรงช้างทั้งนั้นเลยนะครับในการคัด ขนย้ายแล้วก็นำขึ้น สู่ที่สูงก็ใช้แรงช้างเพราะว่าหินแต่ละก้อนหนักหลายตันนะครับ
ปราสาทตาพรหม ซ่อนความอลังการอยู่ในป่า ผนังปราสาท มีภาพแกะสลักที่น่าสนใจคือ ภาพสลักไดโนเสาร์พันธุ์สเตโกซอรัส มีรูปร่างคล้ายแรด อาณาบริเวณโดยรอบมีต้นไม้ร่มครึ้ม เคยถูกให้รกร้างมานาน มีเถาวัลย์และต้นไม้ขนาดใหญ่คือต้นสปง ที่มีอายุหลายร้อยปี ปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณ ด้วยความสวยงามยิ่งใหญ่ตระการตาในแต่ละสถานที่ ทำให้เราต้องใช้เวลาพอควร กระทั่งถึงเวลา 16 นาฬิกา ยังเหลือปราสาทสุดท้าย ไม่ควรพลาด รีบๆกันหน่อยนะครับ
ขณะนี้กำลังเข้าคิวกำลังรอขึ้นอังกอร์วัดครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของทริปนี้ครับ ขณะนี้เวลา 16:30 น.ครับเขาจะปิด 17 นาฬิกาครับ
ปราสาทนครวัด สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ใช้เวลาก่อสร้างถึง 30 ปี เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาปราสาทขอม สร้างเพื่อถวายแก่พระวิษณุตามความเชื่อของศาสนาฮินดู ว่าศาสนสถานแห่งนี้เป็นศูนย์กลางของโลกและจักรวาล ปรางประธานอยู่ชั้นบนสุด หมายถึงยอดเขา
ตอนนี้คือชมรมจักรยานเรานะคะ มาปิดทริปที่ อังกอร์วัดนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 17:20 น.ก็ใกล้เวลาปิดแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ใจดีน่ารักมากนะ ขอบคุณบอง Thank you.
มีภาพสลักนางอัปสร จำนวน 1,635 องค์ ถือว่าเป็นเทพ ที่คอยรับใช้และดูแลศาสนสถานแห่งนี้ นอกจากนั้น ยังมีภาพสลักติดผนังปราสาท มีเรื่องราวเกี่ยวกับมหากาพย์และคัมภีร์พระเวทของศาสนาฮินดู รวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับกษัตริย์และกองทัพชาวสยามด้วย
ยิ่งใหญ่สุดยอดอลังการครับ ต้องมาต้องมาครับ ขอบคุณพี่ๆ MCC ทุกคนน่ารักมากครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทริปทุกคนขอบคุณครับ
รูปนี้อยากให้ท่านมาเห็นนางอัปสราของปราสาทของเรานี่นะครับ จะมีองค์เดียวในปราสาทที่ยิ้มแล้วเห็นฟันนางอัปสราทั่วไปเนี่ยนะครับ ทั่วไปทั้งหมดเนี่ยจะยิ้มไม่เห็นฟันสังเกตนะครับจะยิ้มปกติยิ้มปกติรูปนี้ แล้วมารูปนี้ไม่เห็นฟันนะครับ แต่มีองค์หนึ่งที่ยิ้มแล้วเห็นฟันเชิญมาดูได้ครับ ใช่ครับ
มีจริงเหรอ
มีครับ
ความยิ่งใหญ่อลังการ ของปราสาทนครวัดนครธม การเข้าชมปราสาทแต่ละหลัง ควรมีเวลาหลายวันเพื่อเก็บรายละเอียด ซึ่งคุณจะได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์แห่งดินแดนที่ชื่อว่า เป็นศูนย์กลางของจักรวาลในโลกใบนี้
จะมาอีก
ครับสุดยอดครับ แล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อังกอร์ very very happy.
มันที่สุดที่บางกอกมีความสุขมากครับ
กัมพูเดียสุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดเอาไป5ไลค์
ทริปนี้จำไม่ลืมเลยครับ ขอบคุณมากครับ โอ้เหนื่อยมากครับ สนุกมากครับ มากับ MCC ทุกงวดทุกรอบนะครับ สมาชิกเรามาหลายจังหวัดครับ แล้วสิ่งที่ สำคัญมากๆเลย ทุกทริปที่ MCC จัดมีแต่สาระสำคัญครับ มีประวัติศาสตร์ให้ชม มีสิ่งที่ดีให้ดูได้รับทราบข้อมูล ขอบคุณ MCC ครับ
30 กิโลเมตรจากตัวเมืองเสียมเรียบ บ้านขนาสันดาย อำเภอบันทายศรี ชาวบ้านตั้งร้านขายสินค้าสองข้างทาง มีผลิตภัณฑ์ทำจากต้นตาลมาจำหน่าย โดยเฉพาะน้ำตาลก้อน แกะสลักงานไม้ทำเป็นเครื่องใช้และเครื่องดนตรี
ตาลครับ โดยการนำ น้ำตาลจากตาลตัวผู้ ไปบีบเอาน้ำมาแล้วก็มาคนเพื่อให้ได้น้ำตาลหลังจากนั้นก็มา ทำให้มัน ได้ความหวาน เพื่อที่จะใส่ แอบน้อยๆครับเป็นน้ำอ้อยครับ
ทริปนี้แม้ว่าใช้เวลาไม่นานในการเดินทาง แต่พวกเราก็ได้เรียนรู้ วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อทางศาสนาของชาวกัมพูชาที่สืบทอดกันมาแต่อดีต และได้สรรสร้างสิ่งมหัศจรรย์ภายใต้ความเชื่อที่ว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ของโลก รอให้คุณได้มาสัมผัส พบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีครับ